บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมพี่น้อง เศร้าๆเลยมื้อนี้ บรรยากาศครึมๆพี่น้อง อากาศเย็นๆ ทางพุ่นเป็นไงเนาะพี่น้อง ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องป้องไป อากาศเย็นบ่ ทางพี่เย็นเด้อพี่น้อง ทางอุดรธานีทางพี่ มารับชมรับฟังราคานำกันว่าจะเป็นจั่งใดมื้อนี้เนาะ โอเคครับผม ครับ สวัสดีครับ ผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะครับ กดคลิกความซ้ายนะครับพี่น้องนะครับ เนี่ย คลิกกระดูกนะครับ เนี่ย เสียงดังๆเลยพี่น้องเนี่ย ความซ้าย 300 นะครับ แล้วก็บักคลิกไม้ประดู่นะครับ เนี่ย ดังคือกันนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ 300 พี่น้องเนี่ย ชุดละ 300 พร้อมส่งนะพี่น้องเด้อ แล้วก็บักวิน บักวินกระดูกงามๆนะครับ งานกึ่งจากช่างขีดนะครับ ผมสั่งมาขายพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเลยเนี่ย เนี่ยงามๆเลย ถึงสวยๆ ไล่สวยเลยพี่น้องเนี่ย นะครับ ตัวนี้คู่ละ 150 บาท สามารถโทรสอบถามได้ 085 745 7439 นะครับ ตามนี้นะครับ ตามเอกสารทุกอย่างเลยพี่น้องเด้อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ โอเคครับผม ฟรีค่าจัดส่ง สวัสดีครับ ช่องตระกูลกอพอเพียงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนมื้อนี้ ก็มื้อนี้ก็ประจำวันที่ 11 นะครับ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 พี่น้อง มาเป็นสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกุมภาพันธ์ หลังจากตรุษจีนมื้อนี้ละ วันก่อนนี่พี่น้อง มาเบิ่งราคาควายของตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมสิเป็นจั่งใดเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมารับชมรับฟังนะครับ ราคาควายอัปเดตราคาประจำทุกๆสัปดาห์นะครับ ทุกๆวันอาทิตย์นะ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมของเฮา เพิ่นเปิดทุกๆวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ระหว่างบ้านผือไปหาอุดรธานีแหละพี่น้อง อยู่ตำบลเขื่อนน้ำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี จับพิกัดมาก็ได้พี่น้อง ผู้ใดอยากมาเบิ่งควายหรือเอาน้ำงัวน้ำควายมาขายนะพี่น้องเนาะ ก็มาได้พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าสิมีราคาใดแน่มื้อนี้ เพื่ออยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็บักคลิกความซ้าย บักวินกระดูกนะครับ เสื้อนี่ที่ผมใส่งามๆนี่พี่น้อง ตัวนี้ 300 บักคลิกชุดละ 300 แล้วก็บักวินคู่ละ 150 บาทเด้อพี่น้องเด้อ โทรได้ 085 745 7439 โอเคครับผม ไปเบิ่งนำกันว่าสิมีราคาใดแน่ทางหลัง โอเคครับ พี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศข้างหลังก็หลายอยู่ได้คุ้ยพี่น้องมันก็ถือว่าคึกคักอยู่ นะครับบรรยากาศโดยรอบคึกคักอยู่พี่น้องนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายพี่น้องควายงามเกรดควายงามเกรดควายเลี้ยงเกรดควายบ้านๆควายเนื้อมีเบิดพี่น้องก็มาเลือกเบิ่งเอาผู้ใดอยู่ใกล้นะครับก็มาเลือกเบิ่งเอาจับพิกัดมาเลยครับตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมนะครับ มาเบิ่งว่าสิมีแบบใดแน่มันนี่ก็ไปเบิ่งนำกัน โอเคครับผมผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามที่กด ติดตามในช่องตระกูลกอพอเพียงนะพี่น้อง หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน ให้ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วยพี่น้องนะ มันได้ 40,000 50,000 60,000คือช่องใหญ่ๆเขาเจ้าตอนนี้ก็แค่เป็นช่องน้อยๆอยู่ก็ บ่มีส่วนใดส่วนเสียกันนะห้อยพี่น้องก็มีมานำเสนอราคาให้ฟังกันละแต่ละสัปดาห์นะพี่น้องโอเคครับผม พี่น้องมาเบิ่งโคมโคมงามๆเลยพี่น้องนี่ โคมนี่แม่นี่งามเลยพี่น้องนี่กล้วยสดๆเลย เปิดหัวโคมแรกเลยงามๆเลยพี่น้องนี่ โคมนี่ สูงน่าจะเกือบ140แล้วพี่น้องนี่ แม่ยาวๆใหญ่ๆคนหนาสดๆเลยนี่หัวหนุ่มๆลูกก็งามๆลูกตัวแม่พร้อมเด้ พี่น้องนี่ ลูกตัวแม่พร้อม เนี่ย ลูกตัวแม่พร้อม ลูกคนนอนเนี่ยเนี่ยพี่น้อง ลูกคนนอนเนี่ยหางกันงามๆถ่ายดีๆเลย เนี่ย ถ่ายดีๆเลยพี่น้องเนี่ย ถ่ายสวยๆเลย เนี่ยแม่เพิ่น เนี่ย
ประมาณ10
นี่ลูกเพิ่น นี่ งามเลยพี่น้อง สวยๆเลย แต่บูจะขวางมันเดี๋ยวผมถามจะขวางมันว่าราคาอะไร เนาะ แม่ลูกเนาะลูกแม่
ไม่รู้ครับ
ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนั่นพ่อหน้าเราแล้วจักบาทก็ค่ามัน
63ครับ
63,000 บาทแม่สูงเท่าไหร่เหรอ
136ครับ
พุ่นน่ะพี่น้อง136 37เลยพี่น้องงามๆเลยสดๆเลย
ลูกแม่ยังดี
ลูกแม่ย่างดีลูกตัวใดเหรอ
ลูกโคเมืองเพชรครับ
ลูกโกเมืองเพชรมีเอกสารบ่
นี่ครับ
เอกสารครบเนาะโอ้พี่น้องเนี่ยหัวโหนก
ตรวจได้3 อาทิตย์
หัวโหนกดีดีแม่ก็เลยเนี่ยลูกเพิ่นพี่น้องเนี่ย ลูกสาวโกเมืองเพชรด้วยพี่น้องเนี่ย งามๆเนี่ยสวยเลยของพี่เรา เนี่ย63,000 บาท ราคาห้องเนาะ
ครับผม
ขอเบอร์นะพี่
090
090
762
762
6263
6263พี่ยังเหรอ
ครับผม สมพรครับ
พี่สมพรเด้อ
ครับผม
กล้วยเฮาอยู่ไสนี่
บ้านดุงครับ
อยู่บ้านดุงพี่น้องเนี่ยงามๆเลย เนี่ย โอ้ตาแต้มแจ่มจำดีขนาดพี่น้อง
แม่นกับพัฒนามาแล้ว
โอเคครับผม มาว่าเบิ่งแม่ใหญ่ๆหนาๆพี่น้องหมดโอ้จักบาทแล้วนี่พี่
62,000ครับตัวนี้
62,000ท้องไป
ท้องครับ
ผสมไป
ฮอดรอบพอดีครับ
ครบรอบพอดีเนาะ
ครับ
โอ้สูงหลายปานใดนี่
สูง147ครับ
147% พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้แม่เป็นไงเลยพุ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นเต็มเฟรม เนี่ย 147เคยได้ลูกมาไป
ยังครับค่อยแม่สาว้
โอ แสดงว่าพ่อแม่สาวลูกท้องแรก ราคา
62,000ครับ
62,000
ครับ
ขอเบอร์นะ
062
062
548
548
ครับ4462ครับ
4462คุณพี่ยังเหรอ
เสือครับ
พี่เสือเด้อพี่น้องเนี่ยสูง147พี่น้องความสูง60,000กว่าบาทนึงเด้อพี่น้องโทรหาพี่แล้วเด้อ ตัวนั้นแม่นบ้องข้างนะ อันนี้ก็แม่ตัวผู้ตัวแม่นี่ ตัวแม่กันเนาะโอ้ตัวนี้ก็งามดิพี่ ลูกสาวก็เจริญ
14 เดือนครับ
14 เดือนสูงไรมาได้ตอนนี้
137ครับ
137เนี่ย หน้าตาพี่น้องโอ้งามเลย สองแม่นี่พี่น้องของพี่เล่าเนี่ย ค่ามันลายมันได้พี่ตัวนี้
ตัวนี้90,000ครับ
ตัวนี้ห้อง90มีเอกสารครบเนาะ ลูกเก่าเจริญลูกสาวเก่าเจริญพี่น้อง เนี่ยปีกว่าๆหนึ่งพี่น้องคนงามงามงามไปเลย นะ บกสูงเลย หน้าตาเพิ่นตาแต้มแจ่มจ้ำอัตลักษณ์ชัดเจนนะพี่น้องควายไทยนะสวยเลย ขอเบอร์ใช่ไหมพี่
062ครับ
062
548
548
4462
4462โอเคครับผมผู้ใดมาก็ลองโทรสอบถามต่อรองราคาเอาเด้อพี่เด้อ ครับ
ห้อง
เอามาเบิ่ง
โชเฟอร์ว่า
ควายดอนเด้อพี่น้องสวยๆเลย
มีใบพร้อม
ซึ่งตัวใดไป
นี่แม่จ้ะเสื้อบักอันนี้แม่บักไงกล้องสยาม
เอากล้องสยาม
จ้ะ
ซึ่ง
ประมาณสิเข้า2 เดือนเลยจ้ะ
โอ้อีก2 เดือนแล้วเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ประกัน
2 เดือน บ่ได้ประกันจ้ะแต่ว่าจ้ะก็มีใบแต่ว่า
แต่ว่าไปตรวจ มีใบเนาะ
จะล่วงได้จ้ะ
ลวงได้ตรวจได้พี่น้องนะคะสนใจ
เป็นควายลูกแรกไหมจ้ะ
โอ้แม่สาวคนลูกแรกสูงหลายบ่ได้เหรอตอนนี้
เอาโชเฟอร์วัดสูงเท่าใดบ้างหัน
130อัพอยู่ดอก
จ้ะจ้ะแม่นอยู่แบบเพิ่นวัดว่าหันขอก็ลืม
ครับประมาณนี้ ยาวๆเลยพี่น้องควายดอนตัวนี้
มันสด
45,000บ่45,000 บาทอยากเด้อพี่น้อง เนี่ย ของพี่เรา
เลข
ขอเบอร์นะครับ
098
098
852
852
5686
5686พี่ยังฮะ
ควายมาจากหนองวัวซอจ้ะ
พี่
พี่น้อยจ้ะ
น้อยเด้อพี่น้องโอเคครับ มากับลองโทรสอบถามนี่ครับนี่ แม่ยาวๆเลยนี่ โอเคครับผม
ควายลูกแรก
45,000โอ้บ่งมึงแม่อ่าง ใหญ่ๆเอาก้มหน้าเขาลงพุ่นนะพี่น้องผู้ใดกำลังหาคุ้ยเขายาวไปพัฒนานี่พี่น้องน่าสนใจเลย แม่นี่อ่างๆเลย ลูกภูบ่
ครับลูกปูครับ
ลูกภูงาม หลายบันไดค่าเพิ่นน่ะ
40,000ครับเปิดไป40,000
อ้าวพี่น้อง40,000นึงเด้นี่พุ่นน่ะโตบักใหญ่หนึงสูง133บ่ขาดดอกพี่น้องนี่แม่เพิ่นเขาก็สอนยาวๆเลย เนี่ย ของน้องมัน ราคา40,000 ลูกน่าจะลูก3ลูก4นี่แหละพี่น้องประมาณนี้นี่ลูกเพิ่นลูกผู้หน้าตารอๆเลย ขอเบอร์นะ
061
061
052
052
7905ครับ
7905 มากระโทรหาได้พี่น้องเด้อเนี่ยงามๆเลยโคมนี่ คุณนะ ลูกไส้เก่งอยู่เด้อพี่น้องเนี่ยบ่ธรรมดาเลยลูกเพิ่น โอเคครับผมไปย่างไปรู้น้ำกัน เอาบางคมนี่พี่น้องนี่แม่ลูก ลูกแม่ก็ลูกผู้ลูกแม่
ลูกแม่
ลูกแม่ต่างหากนี่พี่น้อง 42,000นี่พี่น้องราคาครับ ลูกก็โตบ่ใหญ่เลยเด้คุณนะ ขาวดีๆนี่บ่มีหอดใบ ลูกแรกเนาะ
เออลูกแรก
นี่บ่ลูกแรกตัวนี้บ่
เออ
เบิ่งพอมันด้วย โอ้เจ้าเศรษฐีพี่น้องเจ้าช้างเศรษฐีเนี่ย นี่ลูกสาว เจ้าช้างเศรษฐีได้อพี่น้องได้อนี่เอกสารครบเลย นี่ สูง130อัพอยู่32 33นี่พี่น้อง เนี่ย นี่40,000บ่พอ
42,000
42,000 บาท
ครับ
ขอเบอร์นะ
061
061
050
050
3178
3178
ลูกสร้างเศรษฐี
ลูกช้างเศรษฐี
ลูกคน
นี่ช้างเศรษฐี ของอีพอมีโทรหารถเด้อพี่น้องมักแบบใดก็โทรต่อรองเอาราคานี่เมืองไทยกัน เนี่ย ไทยก็ดีเด้อพี่น้องถือว่าโอเคอยู่ผ่านเลย โอเคครับ ไปย่างไว้น้ำกันดีพี่น้อง ของอีพ่อบ่ โอ้จักบาทได้ย่ายเนี่ย
37,000จ้ะ
37,000แม่นางบ่ ท้องแล้วท้องจักเดือน3 เดือน อ๋อของอีแม่เล่าพุ่นน่ะพี่น้องสูงอยู่ได้ตัวนี้ก็136พุ่นน่ะ บ่ขาดดอกพี่น้องหางดีๆเลยนี่ 30,000อะไรก็37,000 บาทของอีแม่เล่าหน้าตา ตาเตี้ยม ขอเบอร์นายยาย
061
061
472
472
1153
1153เลยพี่น้องนี่30,000 กว่าบาทนึง
แม่ใบเด้อจ้ะแม่
ตัวหาอีแม่ใบก็ได้เนี่ยมีรถรับส่งพร้อมนี่พี่น้อง สวยเลย บรรยากาศคุยไหลเด้อพี่น้อง
แม่นางบอกพ่อนี่
จะมาแล้วพอนี่ 35,000เนาะ ผสมไป สมแล้ว
7 มื้อ 8 มื้อ
โอ้ฮอก็ตัวฮอก็ผสมมาตะคืน สูง135บ่ขาดหรอกพี่น้องเนี่ย37พอแล้วว่าแต่ว่ากับประกัน35นะบ่ขาดดอกพี่น้องนี่จังไดก็ได้ นี่ ข้อตันๆเลยพี่น้องขาแข็งงี้ดี พออีพอเล่าหน้าเขาก็ดี30,000เท่าไหร่ก็พอ
35,000
35,000 บาทเบิ่งไทยก่อน
หางดี
ขอเบอร์นะ 0650216629อีพอยังก่อนนะ อีพอสินเด้อ มักตัวหาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ถ่ายเลย หัวผสมได้7-8 มื้อนี่แหละพี่น้องเอาไปรุ่นเอาพอแม่สาวท้องแรก ทับโต พอพันธุ์พอคุ้มฝูงอยู่บ้านเพิ่นนี่แหละ โอเคครับผม ไปตัวผู้ก็เอามาขายกันบ่นี่ จักบาทซ้ำนี่ 32,000เนาะโอ้32,000ซ้ำนี่พี่น้องเนี่ย ตัวผู้เด้อราคาค่อยผูจะประมาณนี้แหละ ไปย่างไปน้ำกัน พี่น้อง มันนี่ค่อยผูพวกนี้ก็20,000หมื่นกว่าบาท20,000ครับราคาถืออยู่บ่แพง เอาไปติว เท่าไดก็ไปติวตัวนี้
36,000
36,000
ค่อยแม่สาวผ่านรอบแรก
อ๋อก็ผ่านรอบแรกเนาะ ผ่านรอบแรกพี่น้องพ่อแม่สาวนี่ผสมผ่านรอบแรก เนี่ย แถวคู่นึง ว่าจะขึ้นว่าจะทับพี่น้อง ว่าจะได้รอบแรก ของพี่ติวเพิ่น ค่าจักบาทก็30,000นั่นก็
36,000
36,000 บาทต่อรองได้พี่น้องนี่ครับของพี่ติวเพิ่น แม่สาวผสม ได้เดือนหนึงพอดี ผ่านรอบแรกกันละพี่น้องเนี่ย ไปรุ่นต่ออีกรอบสองนะพี่น้องรุ่นสองอีกเท่านึง ราคากับพ่อฟังอยู่บ่เบาพี่น้องบ่แพง
135
135ความสูง ขอเบอร์นะครับ
065
065
985
985
7836
7836
ถ้าตัวน้อยๆนะ
โอเค โอ้จะบาทแล้วนี่
น้อยๆเลย11,500
11,500 บาท คุ้ยแคะพี่น้อง คุ้ยแคะแก่น นี่แหละพี่น้องนี่ ว่าอยากใช้ชีวิตหรืออยากเอาไปเลี้ยง ไว้น้ำคาเฟ่ก็ได้พี่น้องนี่อายุกับปีกว่าเลยได้พี่น้องนี่ปีกว่าแล้วแต่มันได้ความสูงเท่านี้แล้วนี่ หางดีดี เป็นกล้วยคล้ายๆกล้วยลังแหละพี่น้องกล้วยลังกล้วยแค่ละเบอร์เดียวกันกับพี่ติ๋มด้วยพี่น้องพี่ติ๋วด้วยพี่น้องเด้อ กับตัวนี้ละเบอร์เดียวกันเลยโทรมาได้ นะโทรมาได้ โอเคครับผม ไปย่างมึงตัวผู้ จักบาทพี่เนี่ย40,000ลูกตัวใดฮะ
ลูกเก้าเจริญจ้ะ
ลูกชายก้าวเจริญพี่น้อง
2 เดือนหนึ่ง
ปี2 เดือนอันนี้อนาคตพอพันธุ์เด้อพี่น้องผู้ใดกำลังหาอนาคตพอพันธุ์รอๆตอนนี้ก็สูงเกือบ130หมดแล้วพี่น้อง
130
135แล้วเนี่ยพี่น้อง135แล้ว หน้าเขาดีเลยอัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้อง หาแข้งงี้ดี นะ ราคาหลายปานใดก็พี่
40,000จ้ะ
40,000ราคารองเนาะ ราคานี่ก็สามารถต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยบ่แม่นห้องละขายราคานี่เด้ <laughs> สามารถต่อรองได้พี่น้องนะครับสายแข้งง่ายดีอัตลักษณ์ชัดเจน เหมาะสำหรับการไปพัฒนานะครับพี่น้องหรือไปคุ้มฝูงผู้ใดมีควายคอก ก็เอาไปไว้ยืนคอกจับสัตว์ ขอเบอร์นะพี่
095
095
663
663
4190
4190นะ
จ้ะ
เพียงก็ฮะ
บีจ้ะ
พี่บีได้อพี่น้องนี่มาก็โทรหาพี่บีได้ สำหรับลูกเก่าเจริญตัวนี้รอๆเลยโอเคครับผม รถนี้แม่นบ่นี่ โอ้ไปย่างน้ำกันด้วยพี่น้อง มันนี่คุ้ยลายด้วยพี่น้องถือว่าคุ้ยลายอยู่บรรยากาศคุ้ยลายอยู่ คุ้ยก็มีให้เลือกหลากหลาย เดี๋ยวสิ
อ่านเอาขึ้นเลยไหมพ่อจูงขึ้นให้เพราะว่าชอบหมาเนอะ
ขายแล้วบ่
ขายแล้ว
บู๊ย อันนี้ก็คุ้ยฟูพี่น้องนี่ เขาไม่พอบ่เจ้าบ้านนี่
เศร้าส่วนนี่นะ
เศร้ากลัวพี่น้องซ้ำนี่เนี่ย20,000กว่านี่พอแพงได้พี่น้องเนี่ย ไปย่างกันไปพี่น้องไป ไปย่างไปพี่น้องย่างไปย่างไป ฝั่งโซนด้านนี้จะเป็นกล้วยเนื้อเลยพี่น้องนะโซนด้านนี้เนี่ยตะหนาผมเป็นนี่แหละส่วนมากก็จะเป็นกล้วยเนื้อ กล้วยเนื้อราคาที่บ่แห้งปานใดครับกล้วยเนื้อโซนด้านนี้เนี่ย จักบาทก่อนนี้ลูกพี่
ตัวนี้บอกครับ
ครับ
ผมห้องไว้35,000ครับ
ตัวนี้35,000แม่นี่ท้องเราได้พี่น้องนี่
ครับผม
ท้องแล้ว
นะครับได้5 เดือน
อันนี้มันเป็นขั้วเดียวได้พี่น้องนี่สามตัวนี่
สามตัว
มีเยื่อยมีเยื่อยแล้วก็มีน้อง
เปิดไว้75,000ครับทั้งสามครับ
นี่ชุดนี้75,000
ครับห้องไว้ซื้อครับ
อันนี้ตัวผูกก็ล่อรอ เนี่ยลูกมีสายมีเสือมีสายด้วยพี่น้อง
แบ่งประกันห้องอยู่บ่แบ่ง
เยื่อยเพิ่น เยื่อยเพิ่นก็งามๆเนี่ย
ครับประกันครับ
75,000 บาทเบิดนี่พี่น้องซื้อสามได้สี่หมดแล้วในท้อง
ผมในท้องอีกครับ
ขอเบอร์นะ
062
062
409
409
1533
1533ของน้องแบงค์เด้อพี่น้องนี่ แยกก็ได้เป็นแม่นี่ก็ได้แม่นี่ก็ได้หรือแม่สาวนี่ก็ได้หรือตัวผู้นี่ก็ได้แยกได้เบิดสามตัวนี่
แม่สองเตเตออซี
โอเคครับผมมากระโทรหาน้องแบงค์เด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ
ของที่ไหม
35,000ได้ลงใน YouTube
35,000ครบแม่ลูก
แม่ลูกเนี่ยแม่
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ท้องสั้น ในท้อง
ทองเดี๋ยวสั้นพอพี่น้องนี่35,000นึงพี่น้องนี่ราคา แม่สูง135พอเด้อพี่น้อง พอเด้อแม่บุญใหญ่
ไปในส่วนของ
พี่น้อง
สุขภาพพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เนี่ย เนี่ย
ลูกหลานนะครับ
35,000
ครับ ในส่วนของสุขภาพด้านปศุสัตว์
โคมนั่นแม่นบ่น่ะ
ผมนั่งของเสียนุ
คือวัวควายนะครับ
บ่ อันนี้ 35,000ของอีพ่อ
ของ
และที่ของพ่อแม่พี่น้องในห้อยใน
ขอเบอร์
081
ห้างเขานะครับ
081
896
896
มาเบิ่งแย่งช่วยกันตลาดนัดโคกระเบื้อง
6893
6893
นะครับขอความร่วมมือ
พอผู้เป็น
ทีมงานพ่อเว้นนี่เอาพี่น้อง
นะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็จะนำวัวนำควายเข้ามาค้ามาขาย
น้องเซโนจักบาทน่ะเซโนเพิ่นน่ะ
ตรวจเช็คเบิ่งแยงซะก่อนนะครับเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บปากบอหลังคดหลังแข็งบอนะครับมีอาการผิดปกติ
โคมนี่ของเซโนเพิ่นพี่น้อง โอ้โคมบักใหญ่เลยแม่เพิ่นน่ะ
เราจะว่าพาเขามาค้ามาขายจะเป็นผลเสียกับส่วนรวมนะครับเกี่ยวกับลูกเรื่องไฟนะครับส่วนกระเบื้องเสื้อกันแยงนะครับ
สูง 142 13พุ่นล่ะพุ่นน่ะ บักใหญ่เลยพี่น้อง
ตลาดนัดโคกระเบื้องนะครับก็ได้รับความร่วมมือจาก
หลายปานใดค่าเพิ่นครับ
หน่วยงานราชการนะครับทุกปีหรือว่าเป็นระยะระยะนะครับมีข่าว
75,000 บาทลูกตัวผู้ ลูกวิเบิดตัวผู้เด้อน่ะลูกเพิ่นตัวน่ะพี่น้องน่ะ นี่แม่เพิ่น 142 43พุ่นล่ะความสูง
ประชาสัมพันธ์นะครับหรือว่าเกี่ยวกับลูกเรื่องไฟเกี่ยวกับการทำมาหากินของพี่น้องเฮานะครับเพิ่นก็
ตาแต้มแจ่มจับอ่างไง
ให้ประชาสัมพันธ์ให้ประกาศให้พ่อแม่พี่น้องเฮารับทราบนะครับเพราะว่าเป็นจุดศูนย์รวมนะครับ
ขอเบอร์นะครับ 082
เกี่ยวกับด้านปศุสัตว์ก็คือวัวและควายนะครับ
121 2295
จุดศูนย์รวมนะครับโรคภัย
เสียนุพี่น้องนี่ครับโคมแม่นี่
หรือมีอย่างจังใดก็อยู่ในจุดศูนย์รวมเราคือตลาดนะครับ
75,000เปิดไว้ โอเคครับผม
ทางตลาดก็ขอความร่วมมือนะครับเพื่อกระตุ้นเพื่อกันแย่งนะครับเกี่ยวกับลูกเรื่องภัยนะครับทุกท่านนะครับ
น้องๆตัวนั้น
ทางตลาดกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับเกี่ยวกับเรื่องลูกเรื่องภัยหรือว่าท่านใดที่นำวัวนำควายที่สมบูรณ์เขามาค้ามาขายนะครับตัวเท่า
นี่แหละ พี่น้องบรรยากาศ กับสิประมาณนี้เลยพี่น้อง บรรยากาศที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมพี่น้อง มื้อนี้ ก็เริ่มบางตาแล้วเพราะว่า
นำเขามาค้านำเขามาขาย
ก็ได้ขายอะไรแล้วกล้วยก็ได้พี่น้องนี่
ให้ได้ค้าให้ได้ขายกันนะครับ
เรามีราคาหลายหลากหลากหลายราคาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง
ครับสำหรับ ที่บ้านหาปู่ย่าตายายหรือว่าท่านไหนที่เขามาซื้อนะครับก่อนจะซื้อวัวซื้อควาย
บรรยากาศ โดยรอบพี่น้อง
ตัวนั้นนั่นแหละครับตัวท่านไหนจะซื้อตัวไหนนะครับกับเบิ้งแยงสักก่อนนะครับให้สอบถามราคา
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อยู่ระหว่างบ้านผือไปอุดรธานีพี่น้อง อยู่บ้านเทื่อม
เบิ้งตำหนิเบิ้งตำหนิวัวตำหนิควายจากพ่อแม่พี่น้องในห้อยนะห้างเบิ้งสักก่อนนะครับก่อนจะตกลงซื้อหรือว่าจะตกลงขายกันนะครับ
ตำบล เขื่อนน้ำนะครับพี่น้อง อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีผู้ใด เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียงนะ
สอบถามราคาเบิ้งแยงสักก่อนดีสักก่อนนะครับ
มื้อนี้ก็มานำเสนอนี่ครับกล้วยบ้านๆกล้วย
พอใจจะซื้อนะครับ
ราคาดีๆสายพัฒนาเนี่ยสาย
พอจะเป็นราคาเพราะว่าเป็น สัดส่วนเรื่องความสวยความงามในการที่ชมกันไปนะครับ
กลางๆ เนาะ ผู้ใดอยากได้แบบใดก็ลองมาเบิ่งเอาหรือเบิ่งในคลิปแล้ว
ขายกัน
ถูกใจแล้วมักแบบใดก็ลองโทรถามเพิ่นเบิ่งก็ได้พี่น้องเนาะ
สอบถามราคาเบิ้งวัวเบิ้งควายสักก่อน นะครับจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับมีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับซื้อไปแล้ว
เอาเบิ่ง จังซี่ล่ะ
บ่พอใจมองหันบ่พอใจมองนี้นะครับหรือจังไดนะครับบ่ต้องรีบร้อนนะครับบ่ต้องรีบร้อน
จักบาทเลยจังซี่ จักบาทนี่คมนี่
ทางตลาดเพิ่นให้
49,000นั่นพี่น้องเห็นบ่นี่ก็บ่แพงนี่ 49,000นี่
ขายกันไปเรื่อยๆนะครับสถานการณ์
แม่บักใหญ่หนึงนี่
เย็นลงหลายนะครับ
พูดน่ะ
ครับซื้อขายกันแล้วนะครับซื้อขายกันแล้วนะครับ
ลูกตัวใดนี่แม่
ท่านซื้อขายกันแล้วก่อนจะจ่ายเงินใจครับนะครับ
โอ้ 49,000เนี่ยบ่แพง
ขอหนังสือสัญญานะครับหรือว่าใบซื้อขายนะครับภาษาตลาดใบซื้อขายจากนายห้อยนะ
เออแม่ก็สูงเกือบ 140 พุ่นเด้ พี่น้อง มีเบอร์บ่แม่ขอเบอร์นะ
ครับสำหรับท่านที่เขามาซื้อนะครับ
เราหาเบอร์โทรเราพี่น้องบัดนี้เอ้า
ทางกลับบ้านเมื่อบ้านมีเจ้าหน้าที่ขอตรวจตามของไก่ไปทาง
เฮ็ดให้ผู้เฒ่าว้าวุ่นแล้วช่วงนี้
ได้มีหลักฐานนะครับยืนยันในส่วนของการซื้อการขายนะครับ
บางทีก็บ่แพงเลยพี่น้องตัวละหมื่นกว่าบาท 20,000 ตัวผู้ตัวนี้ก็30,000นี่
ครับนะครับอะไรก็ดีเมื่อนะครับต้องมีหลักฐานมีเอกสารนะครับ
นะ มาเบิ่งเอาพี่น้องมักแบบใดก็มาเบิ่งเอา
ก็คือจะจ่ายเงินก็ขอใบหนังสือสัญญานะคือใบซื้อขาย
จังล่ะ 063
นะครับ
872 5944เด้อโคมนี่พี่น้อง49,000ห้องไว้
หลักฐาน นะครับ ในกรณีที่พ่อแม่พี่น้องค้างเงินค้างคำกันขอให้ท่านระมัดระวังตัวประชาชน
นี่แม่บักใหญ่เลยแล้วก็ลูก ตัวผู้คือตัวแม่ก็ ลูกตัวแม่พร้อมแล้วนี่
ทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ซื้อและผู้ขายให้เจ้าหน้าที่ตลาดนะครับแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตลาดนะครับให้ลงบันทึก
นี่ สวยๆเลย นี่ 49,000 โอเคครับผมไป
หลักฐานไว้นะครับเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับแลกเบอร์โทรกันไปนะครับนัดจ่ายกันเมื่อใดจังใดนะครับ
พูดละพี่น้องบรรยากาศ บ่อยากขึ้นรถบ่
ของกรณีที่ท่าน
นะครับ
ค้างเงินค้างคำกันนะครับ แม่นี่คอยว่าคอยจ๋าชักชวนกันไปชมกันเล่านะครับใจเย็นๆนะครับการซื้อการขาย นะครับบ่ต้องรีบร้อนนะครับไปนะครับบ้านหาเพื่อนนะยายจากทางใกล้ทางไกลก็
นี่แหละบรรยากาศพี่น้องโดยรวม
ฮอดก็มีนะครับ
ข่าวเลย
กำลังมาอยู่เรื่อยๆนะครับ
มันนี้ก็ บางตาแล้วล่ะพี่น้องกล้วยไปเบิดแล้วเพราะว่ามันสี่โมงนึงแล้วพี่น้องช่วงนี้ มันขึ้นไปซื้อมันก็เลยบ่ทันได้นั่น มันสี่โมงนึงแล้ว
ค่อยแยกค่อยย้ายจากกันนะครับ
เพราะว่ากล้วยก็ขายไปหลายแล้ว
เรื่อยๆนะครับ
โอเคครับผมอย่าลืมนะครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องตะกุนกอพอเพียงเนี่ยอยากสนับสนุน บักคิกความซ้ายบักวินกระดูกงามๆเจ้าบาทพอ นี่บอกแม่ลูกนี่บอกเท่าไรนี่
60,000
60,000แม่มันสูงหลายมาเลย
สูง135บวก
35บวกลูกแม่บ่
ลูกแม่
เออ60,000พอแล้วห้องไว้ขอเบอร์นะ
064
064
948
948
8600
8600นี่ของอีพอเราพอยังก็เฮ้ย
พอโสภา
พอสภาเด้อโคมนี่ก็งามอยู่พี่น้องนี่ราคาห้องก็ซื้อ60,000ก็โทรต่อรองเอา พี่น้อง
ซื้อดอก
เอาห้องก็ซื้อนะครับมากก็โทรต่อรองเอาเด้อ โอเคครับผม
ของท่านที่นำเข้ามาภายในตลาด
แม่นั่งก่อน
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายทั้งเฟซนี่ละ
เอา50,000
50,000ตัวผู้ตัวแม่นี่
โอ้ผู้ลูกผู้
ลูกผู้
แม่เป็นลูกกล้วยน้องบัว
แม่ลูกกล้วยน้องบัว
สูง140บวก
สูง140บวกห้อง50,000
ห้อง50,000
โคมนี่
ลูกเดียว
งามๆเลยพี่น้อง เนี่ย
140บวก
140เอาเบอร์มา
065
065
028
028
7071
7071ของพี่กรณ์เลยพี่น้อง
ลูกร้อย
ของพี่กรณ์มากระโทรหาเราโอเคครับผมเนี่ย
แต่ว่าแม่นี่เป็นลูกกล้วยน้องบัว
แม่ลูกกล้วยน้องบัว
แต่ว่าลูกน่ะลูกร้อย
โอเคครับผม
ตามราคานะครับเป็นร้ายตามราคานะครับ
โอเคครับผมกันนี่แหละบรรยากาศกับไม่มีบ้านนี่แหละผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม สนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงกับบักวิน กระดูกบักชิกกระดูกบักชิกไม้ประดูนะครับงามๆหรือเสื้อที่ผมใส่นี่แหละพี่น้อง เสื้อที่ผมใส่ตัวละ100 300นี่ใส่ XL เบอร์ L เบอร์ M ตัวละ300เด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเอาสิหาควายงามราคาดีๆมาฝากไว้คลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิป สวัสดีครับผม
นะครับตรงนี้เป็นชื่อนะครับ
สนับสนุนโดย CK Public พี่น้องนะครับเป็นอาหารเสริมบำรุงงัวควายนะพี่น้องในระบบสืบพันธุ์งัวควายนะครับผสมติดยากนะครับ ผสมติดยากมดลูกบ่ดี หรือโครงสร้างระเบิดโครงสร้างพี่น้องของลูกโครงสร้างมันไงตัวนี้ตอบโจทย์ได้พี่น้องเด้อนะครับถุงหนึงมีน้ำหนัก5 กิโลได้พี่น้องราคา 190 บาทพร้อมส่งเลยพี่น้องราคานี่นี่ครับ ในถุงหนึงก็จะมีพวกวิตามินต่างๆนะครับวิตามิน A วิตามินซีนะครับธาตุเหล็กธาตุหยังต่างๆเลยพี่น้องเด้อนะครับผสมหลายอย่างพี่น้องนำเข้าจากเยอรมันเลยพี่น้องสารกระตุ้นชุดนี้นะพี่น้องจะผู้ใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับมีปัญหาในระบบสืบพันธุ์ของงัวของควายนะพี่น้อง ควายงัวลูกแล้วเราวันนี้กับสัตว์ยากกับสัตว์ซ่าพี่น้องใส่ตัวนี้ซอยตอบโจทย์ให้เด้อพี่น้องเด้อว่ากินหญ้าบ่ดีจอยพี่น้องตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้กันพี่น้องงัวควายนะกินตัวนี้เข้าไปสิบำรุงร่างกายสิเฮ็ดให้งัวควายกินหญ้าเก่งกินหญ้าดีพี่น้องเด้อโครงสร้างก็สิขยายเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับ CK พรมิตรผู้ใดสนใจก็อย่าลืมโทรสั่งสอบถามได้ในช่องตระกูลพอพอเพียงก็ได้ครับ 085 745 7439 หรือเพจพีหมูหันนะครับหมูหันฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อของช่องพีหมูหันในช่องนึงนะครับก็สามารถสั่งได้ทั้งสองช่องทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับใครสนใจอย่าลืมนะครับสนับสนุนกันยอดจองตอนนี้ก็หลายอยู่เด้อพี่น้องหลายอยู่สำหรับ CK พรมิตรพี่น้องอาหารเสริมสำหรับวัวสำหรับควายเป็นที่ประจักษ์ในวงการวัวการควายเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดอยากได้ไปลองทดลองเบิ่งหรือผู้ใดใส่แล้วดีก็บอกตอนนี้เด้อพี่น้องอย่าลืมนะครับ 085 745 7439 โอเคครับผม